แหมเวนแฮนงงเลยเนาะ เอาไง เอาไงอ่ะ
พ่อขี่ดิ
อ๋อ
ผมขี่ให้เป็น
กูมีมือบิดเหรอเนี่ย
เอาแล้วเอาไงอ่ะ
มึงขี่
เราเล่นของเราพ่อ
เอาไง
สตาร์ทพ่อ
เอา
กุญแจ
ใหญ่ไหนแล้ว
อยู่ที่พ่อไง
ไม่มี
มีเปล่า
ไม่มีกุญแจก็อยู่ที่รถที่มาอยู่อะไรที่กูแล้ว
อยู่ เอาไม่เอาแกเป็นคนเก็บไม่ใช่เหรอ
ไม่สตาร์ทเลย
สตาร์ทเลยนะ
เออ
เฮนบอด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 เฮนบอดบอดบอดเฮนบอดเฮนบอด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 
บอดแล้วบอดแล้ว
ถือรถเดี๋ยวดูเครื่องแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ว้าว
พ่อ
กูอายเขาเนี่ยไอ้วอน
อะไรแวบๆเมื่อกี้ จะดูเครื่อง โทษ
เฮ้ยมันยังไงวะ
ทำไมพ่อ
ยิ่งดึกยิ่งดัง
เฮ้ยพวกกันเขาเบาให้แล้วแกนี่
พวกเฮียอะไรดังขนาดนี้
<laughs> พวกกันเดี๋ยว
แม่งเอ้ย
<laughs> แกนี่นะเงินไม่หาจริงๆถ้าไม่อยู่เฉยผมดีด <laughs> อยู่เฉย
ไง ดูเครื่องดิ
ดูเครื่องแป๊บนึงโอ้พ่อเครื่องไอ้นี่เก่าแน่ว่ะ
ทำไมอะ
มันเริ่มเหม็นแล้วว่ะพ่อ โอ้ พ่อ
อะไร
ไปไม่ได้หรอก
ทำไม
หัวเทียนบอดเยิ้มเลยอะ
แล้วทำไงอะ
เอาขาดก่อนพ่อ
แหมมึงจังไร
พ่อไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ขัดไม่ได้ต้องเอาออกเลย เอาออกไขออก
โอ้โหอะไรมึง
กุญแจไขไง
ว่าไปเอาใหม่เหอะ
อ้าวทำไมต้องเอาใหม่พ่อ
อันนี้เล็กไป
โอ้โห จะโชว์สรรพคุณ
แก๊ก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 
หายไปไหนพ่อพ่อต่อตรงเลยดีกว่า
เออหัวเทียนจำได้ทิ้งไปแล้วใช่ไหม
แดงอ่ะ
แดงต่อแดง
แดงเข้าแดงผูกเหลือง
เออ เหลืองเข้าเหลือง
เหลืองเข้าเหลืองผูกเขียวล่ะ
เออเออเขียวเข้าเขียว
เขียวเข้าเขียวผูกดำไม่ใช้ดึงออก
ไอ้เวนเอ้ย
ทำไมอ่ะ
อีดำมันต้องใช้
ต้องใช้เหรอ
เออ
เอาใครจะรู้ล่ะ
เอาไป
มา
เดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ทันมาเอา
เฮ้ย
คนซ้อนตาย
เอ้ยต่อสายตรงไม่ดีเลยว่ะ
ท่อเขาดังผ่ามา
กูขับเอง
กราบเอง สตาร์ท
เอา
คนขับตาย
เฮีย
อะไร
รถอะไรวะ
มันดังอย่างนี้ท่อเขาผ่ามา
เอามึงขี่เลย
แกครับผมซ้อนเอง
ไอ้วอน
ครับพ่อ
มึงจะเล่นของแหลมกับกูดิ
ของแหลมบ้าอะไรล่ะเดี๋ยวกลัวตก แกอย่าเก่งดิ อะไรของแกเนี่ย
ไม่เอาแล้วกูหันหลังขับ
ไม่ได้เร็วๆ
อ้าว
เห็นนั่นแน่ รถเลี้ยวซ้ายแห่ รถเลี้ยวขวาแห่รถขึ้นทางตรงแห่รถขึ้นสะพานแห่รถลงสะพานแห่รถถึงทางลูกรังคุกคัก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 
ไปไหนแล้วมาเนี่ย ไปไหนมานี่เดี๋ยวตกรถนะ
ตกให้แม่มตก
ทำไมล่ะ
เหี้ยยิกเลย
แกไม่เห็นเรื่องเขาประกาศทางลูกรังน่ะ
ไปลาดยางสิวะ
เอาใครจะรู้ไหมล่ะ
ไป
ไป
มึงขับเลย
และแล้วฝันดีฝันเด่นก็ขี่รถตามม้าอุปการไป